มาลาดอกนี้บุญนาทีที่ได้มาเจอกลิ่นเจ้าเฝ้าละเมอเธอที่จะเป็นเจ้าของหากน้องให้ไว้จะเก็บเอาไป ร้อยกรองประดับทับเหรียญทองให้พี่น้องทหารไทย ให้ยอมหมื่นแสนหรือจะแม้เทียบเท่าจะไหน ค่ำคืนลมหวนก็คงอบอวนชื่นใจ กลิ่นเนื้อนวลนางใดๆตัวพี่ไม่ไฟปองรักษาไว้สุดชีวิตถ้าใครมาปลิดหนาวไปครอบครองมาลาตัวทางเมืองทองยังเสียงร้องดอกนี้แสนไกล ให้ยอมหมื่นแสนเลยจะแม้เทียบเท่าจะไหน มาลาดอกนี้บุญนาทีที่ได้มาเจอกลิ่นเจ้าเฝ้าละเมอเธอที่จะเป็นเจ้าของหากน้องให้ไว้จะเก็บเอาไป ร้อยกรองประดับทับเหรียญทองให้พี่น้องทหารไทย ให้ยอมหมื่นแสนหรือจะแม้เทียบเท่าจะไหน ค่ำคืนลมหวนก็คงอบอวนชื่นใจ กลิ่นเนื้อนวลนางใดๆตัวพี่ไม่ไฟปองรักษาไว้สุดชีวิตถ้าใครมาปลิดหนาวไปครอบครองมาลาตัวทางเมืองทองยังเสียงร้องดอกนี้แสนไกล ให้ยอมหมื่นแสนหรือจะแม้เทียบเท่าจะไหน